เก็บพริกกันเด้อ พริกสุกแล้ว เก็บก่อน เก็บมันเหอะ เขียวๆ ก็ช่างมันเหอะ นี่นะจ๊ะ ฟังเสียง ดูมะเขือเทศจ้ะ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมเอ่ย มะเขือเทศนี่ เต็มเลย ลูกเล็กๆ ก็เต็ม ว่าจะเก็บ เดี๋ยวเก็บพริกก่อน เก็บพริกให้หมดก่อน พริกเก็บหมดแล้ว ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้พริก เหลือมะเขือเทศ มะเขือเทศเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ มะเขือเทศเดี๋ยวค่อยเอาของมาใส่ เพราะว่าไอ้อันนี้เก็บได้ประมาณนี้ต้นหนึ่ง โอเคอยู่ โอเคอยู่จ้า อันนี้กำลังออกดอก นี่กำลังออกลูก พวกนี้กำลังออกลูกอยู่ นิดหน่อย พอได้กิน มะเขือเทศแช่ช่องฟรีซแน่เลย กินไม่ทัน สุกไปหมดแล้ว ตะไคร้ หอม นี่นะจ๊ะ นั่น ออกอยู่ อันนี้เพาะเอง ออกอยู่ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ บายบาย ไลฟ์แค่นี้แหละ <laughs> ไลฟ์สดแค่พริกก็พอ ไปเลยค่ะ โอ๊ย ให้ดูสลัดนิดนึง <laughs> ดูสลัดสวยไหม ให้ดูสลัดนิดนึง ตามกินกับสลัดไปเลย สวยมาก นี่ก็สวย ดู ผักแพวก็สวย มัน นี่กระถิน ให้ดูหน่อยก็ได้ ว่าจะไม่ให้ดู ให้ดูหน่อย <laughs> อันนี้แค่เสียบๆ นะเนี่ย ดู มะนาว เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านแล้ว มันหนาว 10 กว่าองศาแล้ว นี่นะจ๊ะ ดู นี่ผักชีก็สวย ดูสิ ผัก เอ้ย ไม่ใช่ ต้นขึ้นฉ่ายสวยมาก ขึ้นฉ่ายสวยที่สุด สะระแหน่ก็สวย หน้าหนาว มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็เริ่มไอ้นั้นแล้ว มันเริ่มสวย ดูสิ สวย ทำข้าวต้มอร่อย แต่กินคนเดียวไม่หมด ก็อยู่ห่างคนอื่นเขาอีก นี่ต้นหอมนะจ๊ะทุกคน ตัดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ นี่นะ ต้นหอม อันนี้ใบมิ้นท์ ใบมิ้นท์สีม่วง กินเหมือนยาสีฟันเลย อันเนี้ย แล้วนี้ตะไคร้ฝรั่ง โอ้ย โอ้ย จะลื่น <laughs> อันนี้ผักชีฝรั่งที่ทำน้ำซอส อันนี้ขึ้นฉ่ายของไทยแท้ อันนี้ลูกครึ่งฝรั่ง <laughs> สวยมาก สวยมากจ้า สตรอเบอรี่ไม่มีลูกเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ดู มะเขือเทศแค่เสียบก้านมัน มันก็ออกมา มีลูกให้กิน อันนี้แค่เสียบนะเนี่ย ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ